พลิกเกมถึงเวลาปั้นอุตสาหกรรมใหม่ไม่ยอมจำนนต่อกติกาเดิมใช้รถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเสริมแกร่งผู้ผลิตชิ้นส่วนไทย อี วี Conversion ตอนที่ สี่ เมื่อไม่อาจจะเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีมายาวนานได้เมื่อการแข่งขันภายใต้กติกาเดิมมีข้อจำกัดและเงื่อนไขที่เป็นปัจจัยภายนอกจำนวนมากทางออกคือการสร้างน่านน้ำใหม่โดยการปั้นอุตสาหกรรมรถยนต์ดัดแปลงหรือ อี วี Conversion เปลี่ยนรถยนต์เก่าให้เป็นขุมพลังใหม่เพื่อสร้างความยั่งยืนอย่างแท้จริงให้กับประเทศไทยในอนาคต ทั้งยังสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยที่มุ่งไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่และยานยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยที่เคยเป็นฐานรากพีระมิดได้มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมใหม่นี้ด้วย นายปริพัฒน์ บุรณศิลป์คณะทำงานพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่ปรึกษาสถาบันยานยนต์ไฟฟ้าและนวัตกรรมและที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการยานยนต์ไฟฟ้าสภาผู้แทนราษฎรได้ชี้อีกปัญหาหนึ่งให้เห็นว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาและนำพาให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากกับดักความสำเร็จแบบเดิมๆที่ต้องพึ่งพาแต่ต่างชาติเป็นส่วนใหญ่โดยแทบจะไม่มีบทบาทในการคุมเกมเลย คือต้องคิดและต้องทำเหมือนกับประเทศจีน เราต้องคิดว่าจะ end game หรือจะออกจากอุตสาหกรรมยานยนต์เดิมอย่างไรนี่เป็น entry strategy หรือการหายุทธศาสตร์ว่าเราจะเข้าไปในอุตสาหกรรม อี วี อย่างไร แต่การที่เราจะออกมาได้นั้นเราจะต้องมียุทธศาสตร์การเปลี่ยนผ่านให้ได้เสียก่อนหาพื้นที่ว่าเราสามารถควบคุมได้ เราคุยกันบ่อยครั้งว่าทำไมประเทศไทยรถเก่าเยอะเมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศอะไรเป็นเกณฑ์หรือข้อกำหนดคำตอบก็คือรถป้ายแดงออกจากศูนย์นับเป็นรถเก่าทันทีและบ้านเราไม่มีกฎหมายกำหนดอายุการใช้งานรถมีเพียงกฎหมายที่กำหนดสภาพการใช้งานเท่านั้นหากตรวจสภาพผ่านจะมาใช้กี่ปีก็ไม่มีนัยยะแต่อย่างใด จากข้อมูลนี้เราเลยปิ๊งไอเดียว่านี่เป็นโอกาสมหาศาลที่จะทำให้ประเทศไทยแจ้งเกิดอุตสาหกรรมใหม่ได้ เมื่อศึกษาและวิจัยก็พบว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนไทยใช้รถคันละ ยี่สิบ ปีต่อครัวเรือนและหากจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์จะนานถึง ยี่สิบห้า ปีซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาเป็นภาระแต่เรากลับมองว่ามันเป็นดีมานด์โดยมาจากตัวเลขของกรมการขนส่งทางบกที่ระบุว่าประเทศไทยมีรถจดทะเบียน สี่สิบเอ็ด ล้านคันแบ่งเป็นรถยนต์ ยี่สิบ ล้านคันรถจักรยานยนต์ ยี่สิบเอ็ด ล้านคันนั่นหมายความว่าเรามีรถเก่าเยอะทำให้เรามีการซื้อชิ้นส่วนหรืออะไหล่มาทดแทนเยอะเพราะต้องบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องต้องเปลี่ยนตลอดเพื่อให้ตรวจสภาพรถผ่านแสดงว่าเรามีดีมานด์ในอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์เยอะเป็นดีมานด์ที่ทยอยเปลี่ยนตลอดระยะเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ถ้าเราคิดแค่ชั้นเดียวเหมือนค่ายผู้ประกอบการรถยนต์ก็จะต้องเปลี่ยนกฎหมายเพื่อกำจัดรถเก่าให้หมดไปเพราะเขาอยากได้รถใหม่อยู่เรื่อยๆแต่เรามองกลับกันเพราะเราจะใช้รถเก่ามาดัดแปลงเป็น อี วี ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยที่จะได้ก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ที่ไม่ยึดโยงกับยอดพีระมิดแบบเดิมๆ เพื่อทำความเข้าใจในพฤติกรรมการใช้รถยนต์ของคนไทยที่กลายเป็นโอกาสของอุตสาหกรรม อี วี Conversion นายปริพัฒน์ได้อธิบายว่าคนไทยส่วนใหญ่จะใช้รถนานเพราะทุกครั้งที่ซื้อรถยนต์จะเป็นหนี้จากการผ่อนรถประมาณ เจ็ด ปี เราไม่อยากให้คนไทยที่ต้องการใช้รถ อี วี แบกรับภาระหนี้เพิ่มขึ้นจากการซื้อรถ อี วี ใหม่เพียงแค่อย่างเดียวโดยไม่มีตัวเลือกอื่นเพราะปัจจุบันภาระหนี้ครัวเรือนก็สูงอยู่แล้วดังนั้นการเร่งให้คนไทยซื้อรถใหม่เป็น อี วี จึงไม่ถูกต้องถึงจะกระตุ้นให้เกิดอุตสาหกรรม อี วี แต่ในเมื่อ supply เราก็ทำเองไม่ได้ยิ่งกระตุ้นมากเท่าไหร่จีนยิ่งได้เปรียบเพราะฉะนั้นการกระตุ้น demand โดยที่เรายังไม่มี supply เองยิ่งจะไม่ควรทำทางออกของปัญหานี้ก็คือเปิดเกมใหม่ไปเลยเพราะจากรถยนต์ ยี่สิบ ล้านคันมีราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุมากกว่า สิบ ปีเป็นฐานอายุที่ใหญ่มากต่อให้ประสิทธิภาพด้อยลงไปตามกาลเวลาแต่ต้องปลอดภัยเพราะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนื่องจากยังใช้งานอยู่ทั้งยังเป็นรถที่พ้นจากภาระหนี้แล้วซึ่งนับว่าเป็นฐานที่ใหญ่มากแต่โจทย์ก็คือเปลี่ยนให้เป็น demand อี วี อย่างไรจะเป็นไปได้หรือไม่ เราลองเอารถกระบะมาหนึ่งคันเพื่อทำการดัดแปลงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าปรากฏว่าทำได้โดยเปลี่ยนอุปกรณ์ไม่เกิน ยี่สิบ ชิ้นแต่หมดไปเกือบล้านบาทซึ่ง อี วี Conversion ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่มีกฎหมายมาตรฐานรองรับหมดแล้วแต่อุปสรรคก็คือราคาแพงเพราะเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กรายอื่นในบ้านเราตอนนี้ก็มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตร่วมกับสวทชได้ทำโครงการวิจัยพัฒนาชุดประกอบรถไฟฟ้าดัดแปลงโดยใช้รถใหม่ทำให้ราคาถูกกว่า อี วี เพื่อจำหน่ายในท้องตลาด จากการทำหน้าที่เป็นอนุกรรมาธิการได้สำรวจผู้ประกอบการพบว่าหลายรายทำอยู่แล้วโดยทำแบบ ดี ไอ วาย ราคา หกถึงเจ็ด แสนบาทก็ถือว่ายังแพงอยู่ดีแต่นั่นหมายความว่าในส่วนของเทคโนโลยีที่ได้รับการรับรองแล้วทำได้แล้วดัดแปลงได้ทั้งรถใหม่และรถเก่าแต่ขีดจำกัดก็คือราคาและมาตรฐานถ้าเราทำก็ต้องทำให้เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ทลายขีดจำกัดที่มีอยู่ให้ได้และไม่ใช่เพียงแค่งานอดิเรกหรือ ดี ไอ วาย แต่ต้องเป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเฉพาะและมีมาตรฐานชัดเจนเป็นการสร้าง supply ในประเทศในบริบทที่เราควบคุมได้พึ่งพาตัวเองได้เป็นการสร้าง demand ที่ยั่งยืนไม่สร้างภาระหนี้ให้กับประชาชนด้วย demand ที่มีขนาดใหญ่ทำให้เราไม่ต้องรออนาคตทั้งยังสร้างอุตสาหกรรมใหม่รองรับได้ด้วย นายปริพัฒน์ได้ให้ข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมว่าต้นทุน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นรถยนต์ใหม่คือมอเตอร์แบตเตอรี่และตัวควบคุมมอเตอร์รถเก่าก็เช่นกันดังนั้นต้องทำสามส่วนสำคัญนี้โดยที่เราควบคุม demand และ supply ได้แต่ต้องทำในระดับอุตสาหกรรมเท่านั้นโดยต้องทำทั้งฝั่ง demand และ supply สำหรับฝั่ง demand ต้องทำให้คนใช้งานมั่นใจว่าต้องมีมาตรฐานของ อี วี Conversion ที่เป็นรูปแบบเดียวกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำและทำให้ราคาจับต้องได้หลายแสนบาทหรือหลักล้านบาทไม่ได้ถ้าเอารถเก่ามาดัดแปลงเพิ่มอีก สามแสน บาทหรือถูกกว่านั้นแต่ใช้ได้อีก สิบ ปีแถมมีประสิทธิภาพเทียบกับรถใหม่เพราะเป็นระบบมอเตอร์ใหม่แบตเตอรี่ใหม่โดยที่ไม่เป็นหนี้อีก เจ็ด ปีก็สร้างแรงจูงใจได้มาก นอกจากนี้ต้องมีขนาดตลาดที่ใหญ่ฝั่ง supply จะต้องมีเทคนิคที่ไม่หลากหลายมากนักไม่เช่นนั้นก็จะไม่เกิด Economy of Scale เพราะผลิตยากบำรุงรักษาได้ยากจากเงื่อนไขที่กล่าวมาผู้บริหารเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราจะดำเนินการโครงการนี้ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมทั้ง supply chain ก็เห็นพ้องด้วย เรามีหลักคิดว่ารถยนต์ ยี่สิบ ล้านคันหากดัดแปลงหรือเปลี่ยนมาเป็น อี วี แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง ล้านคันก็เป็นจำนวนที่มากพอจะสร้างระดับอุตสาหกรรมได้ขณะเดียวกันก็จะช่วยให้ยืดอายุผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รวมถึงสร้างอุตสาหกรรมใหม่ไปในคราวเดียวกันเพราะถ้าเป็น อี วี ใหม่อาชีพจะหดหายหมดแต่ด้วยแนวทางนี้จะสามารถรักษาไว้ครึ่งหนึ่งนับเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยได้ดี อย่างที่เราทราบกันดีว่าปลายทางของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกจะเดินหน้าไปสู่ อี วี แต่กระบวนการเปลี่ยนผ่านในประเทศไทยไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ฉับพลันด้วยบริบทและเงื่อนไขต่างๆที่กล่าวมาทำให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจึงจำเป็นจะต้องอาศัยอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงหรือ อี วี Conversion นั่นแหละในการพัฒนาผู้ประกอบการไทยให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้นดังนั้นอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงจึงเปรียบเสมือนการเชื่อมต่อและผ่องถ่ายอุตสาหกรรมรถยนต์ในปัจจุบันไปสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต อย่างไรก็ตาม อี วี Conversion ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมที่จะมาขัดตาทัพเท่านั้นแต่เป็นอุตสาหกรรมที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นน้ำอมฤตบ่อใหม่ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้อย่างจริงจังเพราะไม่ได้หวังแค่ผลลัพธ์ในพื้นที่ อี อี ซี หรือในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังหวังไกลไปถึงตลาดต่างแดนอีกด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามใน อี วี Conversion ตอนที่ห้า สืบจากข่าวรายงาน